เมื่อนี้ก็มีบุญวาสนาละกาดีใจตื่นตันใจแห้งเลยจ้ะที่ได้เห็นพระองค์สเสด็จแบบไก่ชีดแบบหนีเนาะจนน้าตาซึมเลยจ้ะมะนาวกับเผื่อนก็นได้แบบดีใจแห้งกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเวิร์สตูปทุกคนด้จ้ะพ่าผมพาพอกับสองสาามะนาวสมเพือเกาเด้ยจ้ะมือนี้เข้ามาสามสาวด้ยจ้ะสีผ้าพ่อแม่พี่น้องไปงานเยาวราช ไปงานเยาวราชไปเบิงว่าคนสิหน่อยสิไล่สำหรับเทศกาลตุ๊จีนเนาะพี่นอ้นองอุ้ยชิจาะเลยแหละไปเบิงน้งกันเลยจ้ะมาหอดกับประมาณใบใบเนาะจ้ะใบาสามครึ่งเนาะจ้ะมาหอดเยาวราชกะมากระุดติดหลุดแบบติดแบบคักเลยจ้ะนางแท็กซี่มาเนาะขามาหัวนี่คะ่ะแท็กซี่จากนะคนปรปฐมมาเย,ยาวราชนี่คะ่ะสองร้อยห้าสิบบาทเนาะจ้ะ แบบลดติดมาคักลดร้ายอีนนี้เลยจ้ามาหอดแล้วก็คนล้ายล้ายพี่น้องของขายก็ล้ายค่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแบบเป็นตัแเสบทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้องแบบแบบอลังการแห้งเราจะแบบคนก็ล้ายแบบล้ายแหงเลยจ้พราะว่าตุ๊จีนนี่นะเยาวราชเพิ่งกะสีปิดถนนเลยเราจ้า ปิดถนนขายของแบบอันตามเลนถนนคนก็นเดินเต็มเลนถนนเลยจ้ะถนนยวาวราชเฮากะก็มะนาวก็เผื่อนกะมาถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเละจ้ะกระสิเบว่าต่างชาตินี่แบบห้ายแหงเลยจ้ะจีนญี่ปุน่นเกาหลีฝรั่งมีเบิดเลยจ้ะมีแบบเบิดเลยจ้ะแบบอู้ห้ายค้าเกาหลีนะเบิบ้ด คําสิวาเลยจะแบบการตุกแตง่งอยู่ง่ามงามพี่น้องเอ้ยงามปกติกับว่างามแล้วนอาจะเยาวราชนะ,ะปกติโบมนเทศกาลนี่ก็สศิวางามแล้วตุ๊จีนเอ้ยเยาวราชน่าจะแต่ว่าพอมาหัวน,นี่ปุ๊ดช่วงตุ๊จีนแห้งงามเลยจ้ะพี่น้องแล้วกับว่าสีเมียนพระเทพันสเสด็ดนจน่าจะ เฮอกระพากันมาลอดถาน่าจะเดินถาเพระาะว่าเพิ่นอีกคึ้งอยู่นจะจ๊ะกว่าเป็นสเีเสด็เนาะกะยังหล่อชมวิวแบบถ่ายภาพน่าจะแบบร้ายแห้งเลยนจ้ะคนนี่แบบบ๊บยจักเนี่ยสีเ,สเ,เหาวเ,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 เลยน่าจะสวยงามแห่งแบบสวยหลายๆายกะสิเป็นสีแดงที่เราเห็นนาาจ๊ะเสื้อผ้าสีแดงการตกแต่งก็เป็นสีแดงเลยนะจ้า แบบว่าซุดยอดแห้งเลยจ้ะแบบโอ้ยมันซอนนะจ้ะแบบการแต่งตัวสวยงามเขาก็บรรยากาศเลยเนาะจ้ะแบบมากอะมาแบบบริเลนี่นาะพี่น้องแบบกับหูว่าสิมีสเสด็จเนาะพ่อมาหอดแบบกะเลหูว่าโอ้อันสิเมียนพระเทพสเสด็จพันว่า ถามมนาวว่าพิีผ่านประกันใดกับข้อดูดก็ไยน้ำเนจ่าว่าแบบเป็นพิธีรีบตองที่แบบว่าอันนี้คําแบบอันนี้เนยโบคอยปิ้นนะจ่าเพราะว่าว่าโบคอยปินนะจ่าแบบคําที่เป็นแบาออกกันนะมะนาวก็บว่าเป็นในแบบว่าเอออันเพิ่นเสด็จนี่แหละจ่าระเทเพิ่นเสด็จนะจ่าแบบก็มาล่อชมนะจ่ามะนาวก็เคยแบบ เคยเห็นเพิ่นไปหลาย,ลออราย,ยครั้งแล้วนะจ๊ะเออโบแมนขอภายน้ำแต่จ้ะเคยเห็นเพิ่นไปครั้งหนึ่งแล้วนะใจยในเยาวราชคือกันแต่ข้าวมะนาวเฮ็ดงานอยู่เยาวราชนะจ๊ะวัดที่นี่กะเคยเห็นเพิ่นครั้งหนึ่งเห็นเพิ่นบ่ได้ค่ะน่าจะเห็นแบบผ่านๆเพิ่นนั่งรถุดนะจ๊ะแต่กะรอบนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เห็นแบบใดเนาะพี่น้องกะมละาลับถาเบิ่งน้ำกนันเนาะหวังว่าสิมีบุญวาสนา ได้หินเพลินแบบไก่ชิดไก่ชิดนอกจากพี่น้องอยากไปว่าอยากหินเพลินแบบนี้นอกจากพี่น้องเพราะว่าหินแบบแตก่ก่อนหินแบบแบบผันผ่านนเนาะพี่น้องเพราะว่าค้าหิดงานอยู่ตอนนี้ก็มาถาล่อชุ่มมันเพลินเสด็จกับายนอกจากกาสีล่อไปเรือยๆนอกจากแบบค้นในแบบลายแห้งนอกจากแต่ว่ามะนาวี่ออนซ้อนแห้ง มันส่วนการตกแต่งแบบอุ้ยงามแหงแ้งนะจ้ะงามแบบงามสุดๆเลยจากการตกแต,งต่งองเพ่นนี่แบบแดงแบบแดงแบบดแบบดงงามเลยจะแบบเกินคำบรรยายเลยจะแบบอุ้ยคองคายนี่แบบลายแห้งเลยเนาะอจากคองคายนี่ตรงน,นี้ก็สิเป็นซุ้มทายลูบนะจ้ะ คนดีมากเยี่ยมชมง,งานเพิ่งกสิมาหาทายหลูเป็นที่ระลึกกันไว้เนาะจ้ะแบบไปเรือไอ้เลยจะแบบทายบอลน,นันบอนนีพี่น้องเลยจนแบบอัลบั้ทุทรัพย์จนสิเต็มแล้วเนาะจ้เพอว่าบุหรี่วิลีโอูนี่ลายคาดอันนี้พี่น้องเลยเห็นบอได้แคยากทายไปเบิดตเลยเพราะว่างามไปเบิดถุกบอนเลยเนาะจ้ะ แบบอดใจบุได้เลยแต่บุได้กับแบบแต่ละคนนี่บ้ทืกบ้จับกล่องขึ้นมานี่เป็นไปบุได้เลยจ้ะแต่ละคนนี่ต้องมีแบบจับกล่องขึ้นมาถ่ายกันทุกคนเลยจ้ะเพราะว่าไฟจีวดใจได้นะพนผีน้องแบบสวยงามแห้งแห้งแบบพันตุกแต่งออกมาแบบโอ้ยสุดยอ,อดเอียนะนี่ก็สิเป็นปลายมังกรไฟมังกรไฟนะจ้ะเป็นของพัตคาลนะจ้ะ เราไปนี่กะบูธบรกเป็นยังบมหูมังกรนอกจากพี่น้องนี่กะสีมุ่งหนาะไปสูบอลขาจาวนบอลเพ่นอียงเกาะชู้มังกรล่ำอันโชู้ชู้ล่ำแล้วก็โซมังโซเชิดสิงโตนะกจากพี่น้องมันน่าวอกว่าบม่ค่อยเป็นนะจาะขอภายนำกะไปล่อชมนุ่กันกนอกจากว่าเพลินสิมีการแสดงยังในนี่นอกจาะ นี่ก็เพิ่นแสดงเซตเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเชื่อจิงตัวหรือว่าล่ำแบบล่ำจีนพระนินกสิเป็นแบบขบวนพระเทพนะจ๊าตามด้วยนายกเศรษฐานนจพระเทพนระสิพระทับที่อันที่นั่งลดขั้นนี้เนจแล้วพระนกิกสิแบบว่าไปอ่าประทับแต่ละจุดแต่ละจุดสําคัญในยราละเนจ ประชาชนนะล้ยแหงมาหลอดตอนรับนะจ๊ะพี่น้องแบบลายแหงลรือมาหลอดตอนรับพระองค์เนาะแบบอุย้ยแบบน้าเหนนแห้งแล้วจะแบบโมเมนต์ว่ามีแต่ชาวไทยเนจวจะแบบญี่ปุ่นจีนฝรัง่งยังกับมีเบิดเลยจะแบบลายแหงแลยจจะฝรั่งก็ไดนะ้แบบเบิดมะนาวาสุดยอดแห้งพี่น้อง ดีใจจนบอกว่าถือเ2 2> Jamie, พื่อจ่าพี่น้องตาซึมเลยแบบดีใจคัะอ่ะพี่น้องเอ้ยได้เห็นเพิินเรียบบนกสิเสด็จต่อไปอีกบอหนึ่งน่าจะพี่น้องกะสิไปล่อถาลาเพลินอียุจุดจุดหนึ่งน่าจะพี่น้องจ๋ากไปเบิรงนล้กันเลยจ้า อาว่าห้าสิได้เห็นเพิินไก่ชิดซัมไถเนาะแบบคนแน่นคนร้ายแหงเลยแต่พี่น้องกะสิไปเบิ่งอีกจุดจุดหนึ่งนะจ๊ะกะยังมีอีกอจุดจุดหนึ่งที่เิ่นสิไปเนาะอยู่ในเยาวราหละๆจ้า่าบัสิเสด็จไปห้าก็ไปล่อเพิ่นอีกจุดหนึ่งนะจ้ะแบบคนร้ายแหงนี่กะสิเป็นภาพที่แบบว่าเป็นคล้ายๆทีวีเนาะจ้่พี่น้อง ซ้ายแหยเบิงเนาะเป็นภาพจำลองนี่ฝรั่งนี่้ลยแห่งเลยจะพี่น้องไลยแบบไล่คักเลยมาถางับสเสด็จพระองค์เนาะแบบชุดเยอะเลยจ้ะได้เพิ่นกับเขาไปแนะน่นเขาไปประทับหรือว่าเขาไปสเสดอันอยู่ในปันอยู่ในจุดจุดนี้นะจ๊ะก,ก็ล่อ่นออกมานาะจากรอนี้มะนาวก็เผื่อนกระยูขขยะยอออย่ขังหนาเลยจ้าจะยืนล่ออยู่ข้างหนาเลยจ้าแบบ จ้าหน้าที่เพิ่นกระสีแบบมาอ่าแบบมีอยังกาะแบบมาบึงความเรียบร้อยนะจ๊ะตรวจความเรียบร้อยนะจ๊ะแบบอุ้ยร้ายค่ะพี่น้องเอ้ยแบบต่างสาตหรือว่าฝรัง่งแบบญี่ปุ่นจีนนะจ๊ะเจ้าหน้าที่เพิ่นกแบบ็แบบอ่าแบบอุ้ยค่ะกเลยจะเพิ่นมาแบบมาคุมมานบึงความเรียบร้อยตรวจความเรียบร้อย เดี๋ยวก็รอปฏิมามีข่าวนักข่าวส่งหานัเนนอจ้ะมีนักข่าวตามมันช่องไทยไลฟ์อ่ามะนาวก็เพื่อนกระยุยเท้าหนาเลยนะจ้ะแบบมล่ลเิ่นอีกยุจุดจุดหนึ่งเป็นจุดที่สองนะจ๊ะที่เป็นสีเสด็จมีนักข่าวสองไทยแล้วกัอ่ายังเจ้าหน้าที่ตำรวจกาไล้เลยจ้ะพี่น้องเิ่นเป็นจุดที่สองแล้วนะจ๊ะนี่ เบลยังนี่ <laughs> <laughs> kakak, <tuk> lewat kakak, perlu terbang, perlu terbang. terus apa ya? saya tidak. terbang. terus apa? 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 terus นี่ก็จะเป็นจุดที่สามนะจ๊ะที่มาลอบอันพระองค์เสด็จเนาะเป็นจุดที่สามในยาวลดนะจ๊ะ ตอนนี้กะสิสองไก่สิส,สองถุมกกวแล้วนะจ๊ะพี่น้องมาตั้งแต่บาสามนะจ๊ะตอนนี้กะสิสองถุมกกวแล้วเป็นจุดที่สามนะจ๊ะมาหล่อสเสด็จเนาะยืนเป็นแถวเป็นระเบียบเลยจ้าเยาวราชกระตุกแต่งสวยงามอลังการแหงงนะจ๊ะพี่น้องจ้าทีเนาะแต่ข้าได้อยู่ข้าได้อยู่ทั้งหนาตลอดเลยเนาะ ควบไปยั่งย่างนะควาพยายามอยากเห็นประเทพบันแบบไกลชิดไกลชิดนะนะเมื่อกี้เห็นเปื่ออไรอากาศร้อนมากเลยแป้งอะไรมัทานมัทานเบิ้องพระเทศต่างๆเอออะไรไปไปสามเนาะไปสามมัทานนะไปสามตัวนี้ก่ะอู้ตัวนี้สีทุกหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องไปอยู่แถวหนาเลยจ้าเยอะกันหมดเลย เจ้าหนาเลยเจ้าหนาเนี่ยมีบันไดเลยนะรถขบวนเพิ่นกะกำลังไก่ขับมาแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นนั่มหนาเนาะก็จะมีประชาชนอ่าบอกว่าทรงพัะเจริญทรงพัะเจริญจ้าเดี๋ยวก่อนดีกว่าครับ เอยนะครับ แดูดอกาวนะดนขาวอะเจ็ดเก้าศูนย์ห้าซ่อมแน่ซ่อมอ๋อเดี๋ยนี้เขเปลี่ยนแลอยยอไม่ไม่ได้เป็นลอยยอแล้วเป็นรถสำนักพระราชวังแต่ค่อนเป็นลอยยอนะคะอถึงอ นี่ก็จะเป็นรถที่ให้ขบวนพระองค์นะจ๊ะ มีหลายขั้นเลยจ้ะพี่น้องตอนนี้กะเอ่ขบวนแฮเส้นแล้วนอกจากเพิ่นกะสีเสด็จกับวังนอกจากมอ่อมนาวือว่าประชาชนที่อยู่ในนี้กะแยกย้ญ่กันไปเดินอันยเวลาต่อนอกจากมะนาวกะเดินแยกใหญ่ก็มูไปหาสื่อกวาจับเมื่อผากเจ้าน่ายนอกจากสื่อควาจับเจ้าดังหลานดังเมื่อผากเจ้าน่าย อยู่บ้านนะจ๊ะเพราะว่าไม่เย,ยวาวราชแล้วก็ต้องได้กวาจับกลับไปฝากเพิ่นเสบ็บแทบจ้ะก่อนสิไปซื้อกวาจับฝากเจ้านายกลับไปหาหน่ำเย็นๆกินก่อนเนะจ๊ะหิวหน่ำแต้โดนๆแล้วจะ้ะสิไปหาหน่ำกินได้เพราะว่าหิวหน่ำแห้งๆกับโมกาไปซื้อหน่ำกินเพราะว่าอยากบ่ได้เห็นเนาะตอนนี้ได้เห็นแหละกับฉันหากินหน,น่ำมีแหง้งเนาไปะสามคนเอาป้า พี่น้องเกิดยังขึ้นกับเซวเว่นเยาวราชแนนตึกแนนแทแนนว่าน่าจะค้นแบบแนนแห้งและเซวเว่นเยาวราชนี่จ้าบอรเท่าจะสร้างศาสตร์น้องควรใส่สุดอันจีนคนะ ขบวนเสด็จกลับแล้วพอขาไม่คล้ายกับกลางติดนั่น้ายของโตนอกจะกลางล่นถนนยาวลชเลยเพราะว่าพื้นปิดถนนยาวละขายของเลยจ้ะของขายลายแห่งน่าจะพี่น้องจ้าอันนี้ก็สิเป็นสารจีน อ,อยู่ในยาวลดเลยนะจ้ะมากาบมาไหวายเพื่อเป็นสิริมงคลน,นะจ้ะแล้วก็สิมีเทียนไลยแห้งเทียนใหญ่ทเทียนแดงงามๆสวยงามเลยจ้ามีแบบผู้คนมากาบไหวายขอพรนะจ้ะเป็นสิริมงคลลํำรวยเฮงเฮงเยจ้าทุกผู้ทุกคนเ้อจ้า ตัวนี้เขาก็มาต่อคิวซือกวดจับมาฝากเจ้านายเนาะจะลูกขะแนนเป็นแหนนเลยจะลายแห้งเลยจ้าบ้านนี้กะสิขออันจบคลิปเด้เจ้ะพี่น้องขอหลับเขลาดเด้จ้ะเพราะว่าเมื่อยแหงคนลายแห้งปวดไปเบิร์ตแข่งค้าเนาะน่าจะพี่น้องจ้ะเลือกทีสามีละคะพ่อแม่พี่น้องก็ไลค์ก็แชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจแนนเลยจ้ะาสวัสดีสบายดีบายจ้า